นะ ร้อนละ เดือดบอดๆ ละ <laughs> โอเค ปุ๊บ อ๋อ ทำไงเนี่ย เอานี้ออกก่อน ตะกี้เติมซีอิ๊วไปหน่อยแล้วเจ้า ใส่เติมกระเทียม พริกป่น บ่ป่นสักกำอะ <laughs> เครื่องมัน เครื่องปั่นนี่ ยอมฮับว่าโมลิเน็กซ์อย่างเดียว อย่างอื่นมันบ่ปั่นเจ้า เติมมะนาวเจ้า ต้มจืด <laughs> ใส่ฮากผักชีฝรั่งไปตวย <laughs> ต้มจืดโบราณ <laughs> ยายจัน ยายจันบ้านดอนจืนนี่นะเจ้า ตี้เปิ้นขายขนมเส้นน่ะ ข้าเจ้าได้อู้กับเปิ้น อวดว่าขนมเส้นเปิ้นลำ เปิ้นว่าขาดฮากผักจีฝรั่งบ่ได้เลย ขนมเส้นน้ำเงี้ยวเมืองเมืองนี่นะ โอเคค่ะ จัดจ้านใช้ได้ <laughs> เติมเซ็กซี่หน่อยนะคะ <laughs> อาบน้ำแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเกือบเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ